อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ เอาความรู้มาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ นี่คือจะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับ สวิตช์กุญแจ อีซูซุนะครับหกล้อ หกล้ออีซูซุเนาะ ที่ ไม่มีสัญลักษณ์บอกตรง ตรงด้านด้านหลังนะครับ จะมีเฉพาะด้านหน้าเนาะ มีสัญลักษณ์ด้านหน้าบอก ก็จะเหมือนกันกับ กุญแจอีกแบบหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ก็จะตัวเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นล็อกนะครับล็อกก็คือบิดสุด ขึ้นมาอีกก็เป็น เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็เป็น on นะครับ แล้วก็ H แล้วก็ Start นะครับ ด้านหลังก็จะมี ทั้งหมด แปดสายนะครับแปดสาย เรามาดูว่าแต่ละสายมันคือสายอะไรนะครับแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาหาก่อน ขาวแดงนะครับขาวแดงนี้จะเป็น เป็นสายไฟนะครับสายไฟบวกนะ เราก็มาหาไฟบวกจากรถนะครับหนึ่งตัวนะ ใส่กิ๊บให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเอาเข้านี่เลย เข้าขั้วบวกนะครับขั้ว อย่างนี้จะเห็นนะ เข้าไปตรงขั้วบวกนะครับ แล้วเราก็ใช้ อ่ะนี่นะครับ เป็นหัวเทียนนะครับ test lamp นะ ตอนนี้สวิตช์มันจะอยู่ที่ล็อกนะครับ ตำแหน่งล็อกนะ จะเปิดมาก็คือ หนึ่งแก๊กนะครับหนึ่งแก๊ก มันจะมาอยู่ตรง เอ ซี ซี นะครับ เอ ซี ซี มันจะมาตรงไหน ไม่มีนะครับ เราจะมาดูว่าสายไหนคือ เอ ซี ซี นะครับ ยังไม่มีอ่าสายนี้นะครับ เอ ซี ซี ก็คือ ตัวนี้แก๊กแรกนะครับมันเป็นสวิตช์สอง สองล็อกนะครับ นี่แก๊กแรก เอ ซี ซี นี้ผมจะเอาไปใส่ กับวิทยุนะครับ ท่านผู้ชมที่มีเครื่องมีรถนะครับ ถ้ามีสวิตช์กุญแจแบบสองล็อกนะครับจะเปิดขึ้นมาก๊อกแรกนี่คือจะเป็น เปิดวิทยุได้นะครับ คือสายนี้นะครับ สีเหลืองนะ เราจำกันไว้นะสีเหลือง แล้วก็เปิดมาอีก หนึ่งก๊อก เป็นตำแหน่ง on นะครับ on คือ ตำแหน่ง on นี่ถ้าในรถของเราเนี่ยเปิดขึ้นมาไฟหน้าจอจะติดนะครับมาดู ว่าตัวไหนจะทำให้ไฟหน้าจอติด อืม ไม่มี ยังไม่มีนะครับ สีเขียวก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ สีเทาก็ไม่ใช่นะครับ สีน้ำตาลก็ไม่ใช่ อ่ะ ตัวนี้ สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้าเนาะ สีน้ำเงินล้วน คือเป็นไฟออนนะครับ ตัวนี้ก็เราจะไปใส่หน้าจอนะครับ เราจะมาดูว่ามันจะอยู่ตรงไหนของขั้วนี้ ของขั้วนี้นะครับ เราก็จะสลับสายให้มันถูกกัน ขั้วนี้เราจะมาสอนอีกทีนะครับ ว่าหาสายยังไง หาตำแหน่งของมันยังไงนะครับ ตัวนี้คือ สีเหลืองคือไฟวิทยุนะครับ ไฟวิทยุหรือว่าไฟป๊อกแป๊กก็ได้ครับ ต่อไปใส่ป๊อกแป๊กก็ได้ สีฟ้าก็คือสีน้ำเงิน สีฟ้าเนี่ย ฟ้าล้วนเนี่ย คือไฟหน้าจอนะครับ ไฟหน้าปัด ไฟหน้าปัดต่างๆ แล้วก็ไฟพัดลมแอร์นะครับ ไปจนถึงปั๊มติ๊กนะครับ ไปลามไปนู่นนะครับ ทุกอย่าง ตัวนี้คือไฟเปิดมาจังหวะ on ปุ๊บ จะติดทุกอย่าง อ่ะ มาดูว่าตัวไหนเป็นจังหวะสตาร์ทนะครับ ให้เราบิดกุญแจค้างไว้นะครับ บิดกุญแจค้างไว้ ค้างไว้อย่างนี้ ไปที่ตำแหน่งสตาร์ทนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ผมอยู่คนเดียวนะครับ บิดคนเดียว แล้วมาดูว่า เนี่ย ไฟตัวไหนมันจะติดนะครับ ในตำแหน่งสตาร์ทนะครับ อ่ะ สีเขียวนะครับ สีเขียวมันจะติดในตำแหน่งสตาร์ทนะครับ อ่ะ ขออภัยนะฮะก็จะมี contact สีเขียวนะครับ ติดในตำแหน่งสตาร์ท สีเหลืองก็ไม่ติด สีเหลืองมันจะดับนะครับ อ่ะ สีฟ้า สีฟ้าก็ติดนะครับ ก็มีสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลกับสีเขียวนะครับ นั่นก็คือสองเส้นนี้จะเป็นเส้นสตาร์ทนะครับ สีน้ำตาลกับสีเขียวนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ หลักๆก็จะมีสายสำคัญก็ เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็สวิตช์ on แล้วก็สตาร์ทนะครับ โอเค อ่ะ มาดูในตำแหน่งนี้กันบ้างนะครับ เราจะดูว่าตัวไหนคือไฟนะครับ ระหว่างแปดรูนี้นะครับ เราจะหาไฟก่อน อ่ะ ตัวนี้คือไฟนะครับ พวกนี้จะไม่มีนะครับ จะเป็นสวิตช์กุญแจจะมีไฟเข้าเพียงสายเดียวนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าอีกเจ็ดสายเนี่ยมันคืออะไร เราก็เพียงเอาไฟตัวนี้มาคร่อมมาใส่นะครับ อ่ะ แล้วก็ ต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่ะคอมมาใส่ ตัวแรก ตัวแรกก็จะไม่มีอะไรนะครับ อ่ะตัวนี้ผมผมรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นอะไร อ่ะตัวที่สอง ตัวที่สองจะเป็นนี่ครับ ไฟหน้าจอทุกอย่างจะติดนี่ เออไม่ใช่ตัวที่สองเนี่ยตัวที่ ตัวนี้เนาะช่องนี้ อีกช่องที่เหลือก็ อ่ารู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับ อาจจะเป็น อาจจะอ่ะ นี่ผมก็ไล่สายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปเลย อืม อืมสตาร์ท อ่าลืมบอกนะครับ สองตัวนี้ contact สองตัวนี้จะเป็น จะเป็น ตัวดับเครื่องนะครับ สายดับเครื่องสองอันนี้นะครับ อ่ะโอเค